สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับยายแพรพาแซ่บค่ะ มื้อนี้ได้ผักขมมาจ้ะหรือว่าผักหมบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายแพรสิมาดัดแปลง ผัดใส่ฮอทดอกแล้วก็หมูสับ แล้วก็น้ำมันหอยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวระหว่างการเฮ็ดนี่สิเปิดเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังนำเด้อจ้ะ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า
อลิโตนเนาะคิดฮอดผู้ลางคนเขาแล้วบ่คิดฮอดเราจักเม็ด จักสิเฮ็ดจั่งใด จักว่าแม่นลิขิตของฟ้าหรือแม่นว่าลิขิตของตนบุ ขึ้นชื่อว่าความมานะของคนต้องฝึกฝนจนว่าเห็นแจ้ง ถูกเทิงถูกแบนด้วยความท้อ แต่ว่าแต่ขออย่างเดียวว่าอย่าสิวางปล่อย ให้นำฮอยที่ฝันไว้เอาใจตั้งดอกต่อนำเด้อ ผู้สาวเอ้ย จากหัวใจที่เคยแกร่งเคยเข้มแข็งมาตั้งแต่เก่า อุปสรรคแม่นว่าสิหนักสิเบาทุกเรื่องราวใหญ่น้อยมาเป็นร้อยก็บ่เคยแคร์ ชีวิตนี้บ่ยอมแพ้ความอ่อนแอบ่เคยเจอเดะ สู้เสมอบ่เคยกลัวเพราะว่าหัวใจบ่เคยท้อ จักมันเป็นจั่งใดแหล้วคิดฮอดผู้สาวทางไกลมามื้อนี้หัวใจมันล้าล้าลอย บ่เคยถอยก็ได้ถอยบ่เคยคอยก็ได้ท่าบ่เคยล้าผัดเมื่อยลงแท้น้อมื้อนี้น้อ ขนาดยืนตัวตรงก็ยืนบ่ได้ล่ะ ญ้อนว่าทางหัวใจมันเจ็บเนาะ ความสำเหน็บเข้ามาทิ่มแทงให้เบิดแรงจนว่าย่างเซล้ม เจ็บระบมจมกับความเศร้าญ้อนว่าเราบ่สมเพิ่น สาวผู้แก้มเปิ้นเวินเพิ่นผัดมีผัวอยู่แล้ว จักสิว่าจั่งใดต่อพี่น้อง อลิโตนเนาะคิดฮอดผู้ลางคนเขาแล้วบ่คิดฮอดเราจักเม็ด จักสิเฮ็ดจั่งใด จักว่าแม่นลิขิตของฟ้าหรือแม่นว่าลิขิตของตนบุ ขึ้นชื่อว่าความมานะของคนต้องฝึกฝนจนว่าเห็นแจ้ง ถูกเทิงถูกแบนด้วยความท้อ แต่ว่าแต่ขออย่างเดียวว่าอย่าสิวางปล่อย ให้นำฮอยที่ฝันไว้เอาใจตั้งดอกต่อนำเด้อ ผู้สาวเอ้ย จากหัวใจที่เคยแกร่งเคยเข้มแข็งมาตั้งแต่เก่า อุปสรรคแม่นว่าสิหนักสิเบาทุกเรื่องราวใหญ่น้อยมาเป็นร้อยก็บ่เคยแคร์ ชีวิตนี้บ่ยอมแพ้ความอ่อนแอบ่เคยเจอเดะ สู้เสมอบ่เคยกลัวเพราะว่าหัวใจบ่เคยท้อ จักมันเป็นจั่งใดแหล้วคิดฮอดผู้สาวทางไกลมามื้อนี้หัวใจมันล้าล้าลอย บ่เคยถอยก็ได้ถอยบ่เคยคอยก็ได้ท่าบ่เคยล้าผัดเมื่อยลงแท้น้อมื้อนี้น้อ ขนาดยืนตัวตรงก็ยืนบ่ได้ล่ะ ญ้อนว่าทางหัวใจมันเจ็บเนาะ ความสำเหน็บเข้ามาทิ่มแทงให้เบิดแรงจนว่าย่างเซล้ม เจ็บระบมจมกับความเศร้าญ้อนว่าเราบ่สมเพิ่น สาวผู้
คือสิม่วนกันเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า